I'm so tired of the same old people acting like they love me, but their hearts are filled with evil. I know, I know.
Cry no more.
Say they my ride or die, but they probably rather die than to stay by my side.
Yeah.
Yeah, I know. These things I know. Oh.
แม้หนทางจะแสนไกลฉันไม่มีทางแควนไม่ เอ้ย ไม่มีหรอกแผนใจอยากให้เธอเป็นแฟนฉันออกมาแต่งไม่แทงใจ Yeah, yeah. แกไม่ก็มาแกล้งเธอจะเป็นเช่นไร and all my dream เธอเป็นเช่นไรแต่ฉันไม่ได้จะรู้อะไรเกี่ยวกับเธอเพราะเธอได้อยู่ที่ไหนฉันก็ไม่รู้กับเธอ Yeah, life song on my mind, I won't go my try. Talking but she even right and still with all my real เธอไม่เคยจากชีวิตเพื่อไม่รู้จักคำว่าพอเพียงเธอมีแต่ชายมีแต่ชายเรียว Yeah ชายเรียงเชียงรายเธอไม่สนใจว่าฉันเป็นคนขอนแก่นเหรอไม่ต้องคิดอะไรให้มากมาย Yeah ฉันรู้สึกอกหักในตอนที่เธอบอกว่ามีแฟนแล้ว เธอได้เจอมันคงจะดี Everything ดูชี้ให้เธอได้รู้ว่าฉันใน feel ออกมากายดูชี้เธอไม่เข้าใจเธอจะเป็นเช่นไรในตอนนี้ฉันคงยังไม่สนใจเธอเพลงได้ออกมาถึงให้เธอได้รู้เอาไว้เลยว่าฉันไม่มีทางที่จะสนใจคนที่ไม่รักจริงอย่างเธออีกเลย Oh, no, no, no. หรือเป็นเพราะฉันที่มันไม่รักดี เธอเลยไปกับไอ้หนุ่มหน้ามนไม่เป็นไรนะคนดี ฉันไม่เคยคิดที่จะปราบคนหรือไม่รักร้อน ออกมานายคนนี้ ออกมากลายร้อนเสียเป็นลีนกันแทบประจำสมองผมไหลเวียนเหมือนมีพันธุกรรมไม่ต้องคิดไปให้เธอได้รู้เอาไว้ว่า yeah มันคงเป็นแค่กรรมพันธุ์ที่ฉันนั่นแหละดี yeah ไม่ต้องมาคิดว่าการสลิง yeah ไม่ต้องมางง or trail sure ไม่ต้องมา fake on me yeah ดูที่ชายแดน ดูที่ชายแดนสิ เขาไปฆ่าฟันกัน ฉันไม่อยากด่ามันหรอก yeah ดีไซเนอร์ตั้งแต่หัวจดตีนแต่ไม่เป็นไรเธอไม่มองฉันก็ไม่ได้วีนออกมาเรียวให้เธอได้รู้สึกดีไม่ในทุกครั้งที่ฉันไม่คิดอะไรให้รู้สึกชิล ริง ย่อในเวลาทำการ every night ฉันคงอยู่กับวันวาน talk บาชีให้เธออย่ารำคาญ ทุกๆวันให้เธอได้รู้สึกดี ไม่ต้องคิดอะไรมากมายแลบออกไปให้มันออกจากใจ Yeah Talking but she is alright ลีกลิงมาที่นี่ all nicely all my time เมื่อเกี่ยว ring Yeah talking about she leaking sorry เธอไม่อยู่ฉันก็ไม่รู้ ฉันก็ไม่โกรธเธอ อยากให้เธอรู้เอาไว้ ฉันไม่มีทางจะโกรธเธอ ฉันหายเข้าไปในหมอกแค่อยากให้เธอได้บอกว่ามาเลย